ป้าเลิกอีหลีแม่ น้ำมันใครแน่ อืม ขึ้นมาเนาะ ขึ้นมา
แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยว
เฮ้ยจะมาขึ้น เอ้ยตกหลุมเนี่ยนะตกขึ้นอะไร เอาขึ้นไอ้นี่เอาขึ้นแล้วมันขึ้นเอาขึ้นโอ้ยลำบากแล้วบ่ มันบ่ขึ้น เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมันค้างอีกแล้ว เอาขึ้นนะแม่
ขึ้นดีๆนั่งดีๆนั่งดี
เออนั่งไงดี ขึ้นเนี่ยก็ขึ้นเนี่ยจะได้มันก็บ่ขึ้น ไปไป
ๆโอ้ยเปิดข้างหนึ่งชูไปของเรา ไปหานะเว้ย
โอ้มากันนะมักงิ้วเต็มทงนะ ฝั่งอันนี้ค่ะบ่ได้เอาเนาะฝั่งนี้เนาะเขาก็นำเอาเนาะ เอาแต่ฝั่งเฮา ไม่ใช่เฟือง อ๋อเฟืองเต็มเที่ยง จะมีจักโต
คือเรือสองบัว
สิไปเลยบ่ สิแวะเบิ่ง
ไปไหนวะ คุณจะไปไหน
งัวหาอยู่ไส
หาแค่นี้ก่อน
หาแค่นี้ก่อน <laughs> ต้นยางสองอันนี่ยังอยู่สปักสเปรย์กันนะ <laughs> ออกหน้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยออกมาหาเห็ดพี่น้องบ่มีเห็ดนะพ่อ อยากกินเห็ด นี่อันนี้คือหน้าข่อยเด้อพี่น้องเด้อ ให้น้องสาวย่างไป พากันมาเลาะเบิ่งงัวอีกแล้ว เอางัวเขาคอกแต่ละมือพี่น้องออกมาแบบนี้ล่ะ หน้าก็พุ่นละ หน้า หน้าปัง มักม่วงพี่น้องเบิ้งมักม่วง กับมะนาว ความลาย ป้าเดี๋ยวลงไปสิขึ้นเอามะนาวมื้ออื่นพี่น้องเดินทางลงแล้วมื้ออื่นไปบ่แม่นมื้ออื่นวันเสาร์พี่น้อง ป้ามะม่วง อันนี้คือเทียงแม่คอย แต่เรา ตั้งแต่เรา อยู่หน้านะตอนนี้เราอยู่บ้านแล้ว ต้นตาลพี่น้อง อืมหมดแล้วบ่ โอ้เหลือนิดหน่อยพี่น้องหมดน้ำแล้ว เหลือบ่หลายละเมื่อนะคอยก็กินเกือบจะสิบลูกพี่น้อง โอ้พอได้กินอยู่เนาะ มันกำลังออกเผื่อเขา อันน่ะหน้าแล้ว ตกกาดำนา จักหน่อย เอา ยังปิดประตูอีกนะ เอ้า อืม เออรู้จักทางเขาอยู่เนาะ หมดแล้วบ่ จักโตนี่ หกโตบ่นี่อ๋อเบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ๋อหมดแล้วงู
ไปเอาอย่างไร
งวยแม่ได้จ้ะ
งวยแม่แล้วไปหากิน
อ๋ออันนี้งูไอพิมพ์
แล้วเพื่อจะเอาอย่าง
ฮะ
เพื่อจะเอาอย่าง
ห้อง
เอาออกกันเนี่ย
เอาม่วงเหรอ
จะเข้าสไลด์ได้ไหม
ขึ้นมา
มันติดเพิงเยี่ยมติดเพิง
อึบ
มันติดงัวแม่เขาเว้ย
เออ
งัวเขาเว้ย
ติดแล้วนี่มองอยู่ เออตัวนี้นะใส่มากระแลงนี่ อยากไปอีกแล้ว <laughs> เอาเอาเอาเขาว่าให้ไปแล้ว สิไปจังได้เรายังพอเอ้ย แก้มเป็นยังอะปูน แก้มมันเป็นยัง มันคือไข่ งัวฮะ
เป็นบาท
ถึกพันบ่
ไอ้แม่มันมองกันนะคะ
โอ้ยสีเหลืองล่ะ นี่สีเหลืองล่ะ
เหลืองเลย
เออ
มือ
นี่เหลือง
เหลืองกล
อันนั้นไหม เออเหลืองล่ะ
อืม ตามเสีย
อยากไปหัวยังดีอยู่เด้แต่หัวเพนี่ไปได้แล้ว บ่อยู่แล้ว
เดี๋ยวอยู่ที่
เรียบร้อยหนึ่งลูก
เอาหมวกใหญ่ไหม
มองไงใช่
นี่
ใช่มองไง
มองมันถึง เออหมวกใหญ่ไหม บุคุณน้องสาว
เออไปลงน้องชะไป
เดี๋ยว
ลงไปเบิ่งน้องชะ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
อ๋อนี่อันนี้มากินนะนี่ พอละ มาเทิงหุยเอามองต้นใช่ อีย่างวิ่งไปวิ่งมา
โอ้ เลาะอยู่
เขาบอกเปิดให้จัดหรอก คนนี้ก็
เจมัวเป็นอาจจะเอา
ตัวแม่หรือตัวผู้นี่ฮะ ตัวแม่เนาะนี่ก็ นี่ก็ตัวแม่
ไม่มองที่มันจะเถอะวะ มูทายุ่นจ่าจ่าอย่าอย่า เจอกูขาดอี เรื่องยังไงเนี่ย
อันนี้มะม่วงยัง
อืม
ม่วงไข่บ่ ลูกมันคือไข่นี่
แต่ถ้าว่าที่
อันนี้ก็คือกันบ่
มันละ
เออ
มีสองตัว
แต่ลงไปเบิ่งอยู่น้องน้ำ
มีสองตัว
รถเขาได้จ้ะ
ว่าอะไร
อันนี้บ่ ได้จ้ะ
สีผ้าคือดีพอ
ตัวนี้ได้จ้ะบ่ขึ้นบ่ขึ้นไหม เอาตัวดิบเป็น
นี่นั่นน่ะอุ้ยน่าเถิมมากเลย
หรือว่ามืออื่นยังเอา ยานบุยไฟมาเอามือ
เอานี่นี่เดี๋ยว
ขึ้นบ่ ฮะ
ได้ป่ะมัน หนักขนาด
เออฝนตกช้ำเนาะ ป้อหมดแดงก็ลายเว้ย อึบ
ทือทือทือ ขึ้นมาได้
ขึ้นบันไดช้ำแล้วบ่แพ้คอยแล้วสุดท้ายนี่ <laughs> คอยขึ้นเองแล้วสุดท้าย โอ้ไม้เขาก็มีเนาะ ต้นนี้สิบปี สิบกว่าปีเนาะสิบสี่สิบห้า บ่ได้วะ
เนี่ยคนทุกบาทอ่ะ ถ้ามันบ่เปียกมันขึ้นได้เลย แต่มันลื่นไหลลื่นไหลลื่นลื่น
ขึ้นตามกิ่งค่อยใช้ขายาวค่อยขึ้นบ่ได้เลย สิไปอย่างเดียวเลยตัวน่ะ <laughs> มันคือข่าวคอกไว้แต่นี่ หกโตเนาะพี่น้อง
โอ้
โอ้มันสิไปไว้พู
อันนี้ฝนตกดอก
มันสิไปไว้พูน ไปสั่นไหมแกข้างได้ข้างหนึ่งให้งัวนำ
ฝนมาตกจะบอกเรียบร้อย
ให้งัวมันกิน อืออืออือ โอ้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 
ไปเก็บเอาแม่เดี๋ยวงัวกินมา
ว่าเก็บก็ถึงหัวตัวช่างว่า งัวโอ้แพงงัวด้วยเนาะ เอ้ย
ไปเก็บเอาแม่
ท่าก่อน
เก็บเอาไว้ถึงงัวกินไปเลยนะ
เออ ให้มันกินอยู่แต่ว่าย้ายถึงหัวคอย ใจเย็นใจเย็น แบ่งกันแน่แหละเห็นไหม
เก็บเอาแม่เดี๋ยวงัวกินมาแล้วเอ้ย
พอ เออ
คุณพี่
เก็บอยู่ แบ่งกันนี่แหละพ่อ กินผู้เดียว
แบงเลยยังไงบุ้งเลย
กินผู้เดียวปันกินหมด
โอ้อะอะ
มันคือชุกนี่ฮะ เละมาแล้วไปหอด โอ้ย
เพราะมันเละแล้ว เขาผ่านแล้วเขาตก
สนิก
นี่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 
ป้าบ
พี่เธอนี่
เออ
หน้านี่หน้าหนูโอ เห็นม่วงไหมนะ
เออเห็นอยู่
โน่โน่สองหน่วยนะ อยู่กับผัวนะ
เห็นอยู่ แบ่งงัวอยู่
แปลงมันตกกินอยู่เสมอ
แบ่งงัวอยู่ ทันไหม
นอนชนแล้วนะผู้ชายหน่อย โอ้โหเห็นไหมเห็นไหม
เห็นอยู่แบ่งงัวอยู่จัง เออนี่บ่ เว้ยมันไหลข่อย
นั่นดูนี่อันนั้นในกองในนะสองสามหน่วยพอ
ป้าจะข้างในนี่
มันต้องให้มัวหัวดำกินนะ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 
เออให้งัวดำจ้ะ
โอ้ย
ชันไหม งัวมันก็อยากที่กัน เออ ฮะ เออ ชันชัน ไม่โยนได้ยังเลยนี่ ชันอีกกิ่งตัวนี้นี่ ให้งัวนี่ ฉันไปกันไล่เต้าเนาะ โอ้ย <laughs> ตกกระจายหมด เออเก็บจ้ะ <laughs> ก็คือแฟนงัว
ยังมันสุก
เออเก็บดิบๆนี่แหละ เพราะว่าเอาลงไปอีกสองสามมือเด้ แม่นยังไงนี่ฮะ
ไปอีททีลี
โอ้ โอ้ย เออเออเออพอแล้วมั้ง พอแล้วพล พอแล้ว มันหนักลงไหล โตไปใส่
ลงลม
อ๋อ
โอ้ขบานะเลย
ลงน้ำกันพอลูก มาให้นั่งหัวนี่พอละ ว่าพูดแล้วมาให้แล้วนั่งหัว
หัวใช้
เดี๋ยวฉันให้งัวอีก เฮ้ยลูกนี่ชุกงามบ่ งัวนี่ก็กินได้กินดีเลย ไอ้ลุง ชุกเลยลุง กินคักไอ้นี่งัวนี่พี่น้องเลย
ตัวแทบชิบตัวรอให้โอ้ย
ไป ห้องจ้าฮะไอ้ย
ว้า
งัวเอ้ย ของเฮาได้งัวเอ้ย งัวกินหมกหมวงเนาะ ไม่เคยเห็น <laughs> น้ำลายแตกน้ำลายแตก
เนี่ยว่าคอ
พี่น้อง
ลงจะหนักโตบ่ล่ะ
สิลงไปเบิ่งน้องน้ำ น้ำเต็มให้หน้าอยู่พี่น้อง พ่อทำมาการเขียดนี่คือสิได้นะจ๊ะ
เออการเด้อหรือบ้านการขวดการการเขียนอีกแล้ว
<laughs> บ่เป็นดิ
ตรังมัดอันน่ะ
เออ
ใส่แล้วมองบ่เห็นทาง
น่าเฮิมอัดละมัง
เป็ดไผ่นะฮะ อ๋อนี่ฟังนี่ฮะ ฟังนะบ่าวมีแต่ขี้หัวขี้ควายเต็ม
เขาไม่ค่อยได้ผูก
ว้าว น้ำนี่ก็มันสูงเนาะเออนี่บ่ค้างตัวนี้
ใช่ไหม
เด้น้ำมันบ่ค้างจับ
มันค่ะ ไม่ใช่ปฏิบัติทำไมก็แค่
เออมันอันนั้นเนาะมันหัว ป้าเป็ดเป็ดไผ่เฮ้ย
ก็คือเราไทยเอาไทยทั้งที
โอ้โก้ยนะคะงานนิดหน่อยหนึ่ง น้ำไหม้เลยจ้ะนี่
เออต้องมาคืน
เออตกเมื่อเช้าเมื่อคืนจะได้เรา <laughs> เมื่อเช้านี่มันตกอยู่ทอดสิบโมง
ขึ้นก็ตกเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนก็ตกบ่
เออ
อ้าวพี่น้อง
ตกแต่ต้องค่อยเรียนความตรุบตอนตรุบก็เนี่ยแบบเดี๋ยวก็รออะไรแบบ
พ่อน้องช้างเขาเต็มเลย
อยากไปเขาลองค่ะ
แบบ
พี่ด้วยอันก็สามีแฮะอันนั้นพวกอัน
เบิ่งดูว่ามันมียังไง
ไม่ใช่ไม่ปี
มันสามารถที่จะมียังไง
เอาไหม มาขอเลย
ฮะ
มาขอเถาหัวเลย
ปลาคอ
อืม
ที่มูเยอะมานะที่
เอาส่วนโจรนี่ค่ะ
เอา ว่ามันไม่ได้ขึ้นชงปนิให้มาก็ได้
น้ำลายเนาะเฮ้ย ลูกปลายัง ป้าน้ำน้องสะพี่น้อง ต้นงิ้วเฮา ต้นงิ้วเฮาบ่มีบ่มีหมาก
มันก็เอา
เบิ้งมะม่วงยังไงนี่ เฮาก็มามาเจาะเบิ่งมะม่วงต้นนี้ ไม่ใช่ ใช่หมากเออใหญ่อยู่เว้ย เออโอ้ใหญ่เว้ย มะม่วงยังไงนี่ขึ้นมา ให้ที่ขึ้น
ฉันแค่ขึ้นเองเพราะฉันจะไปหาหน่วยชุกมัน
หาหน่วยชุกเหรอ อันคือกันบ่สองตัวนี้
ก็คือได้แหละ
ไอ้ตัวนี้แสบกว่าได้นี่เลย
เฮ้ยบอกปวด
เอ้ยเบิ้งเหรอเดี๋ยว
เนาะของวัวอุ้ยทำไมอันนี้มันเป็นแปลกๆ
อืมม่วงนี่แสบอยู่พี่น้อง กินกับส้ม
อันนี้เชื่อมะม่วงอยู่ในไหน แต่อยู่ในน้ำ เนี่ย โอ้ยใหญ่แห้ง
น่าตัวนั้นคือแก
ใหญ่แห้งอะไรก็เฮียเฮียอะไรขบกู
หมด
เนี่ยมาก เหี้ยอ้าวคนไปไหน
เก็บไม่คนถือไม่คน มามา โอ้ลูกใหญ่เนาะ
เหิมเลยนะ
มากินตำ
คิดว่าน่าจะเหิมแล้วมั้ง
ตำสมกินสุกได้ปะ
กินได้เลย
อ๋อ
แต่ไม่แค่ยังมาสุกเองนะ
ยังบ่สุก
มันเที่ย
โอ้ยมะม่วงหลายสายพันธุ์เกิน
มันเที่ยนี่ตบกูอีกแหละเดี๋ยวกูตบหัวรุดเลยนี่
ใช่ปะ
เออคักโอ้
สมไหม สมไหมหวานไหม
คักอยู่นะ โยนโอเค
เอาหน่วยนี้พ่อไปเอาตัวนั้น
ตอนนี้
ต้นไก่นี่
หมดหลายเนาะพอละ
หมด หมดอันนี้หมดยังหมด
มะม่วงมันหลายพอ
เหตุการณ์ดีดอก อันนี้ดอก
นี่นะ พี่น้อง พี่น้องว่า
ว่าตัวนี้ไงแหง
คือบ่ปลูก ปลูกอยู่แต่มาปลูกอยู่นา มีแต่มะม่วงหั่นล่ะ อย่างอื่นก็บ่ได้ปลูกเนาะ ปลูกบ่ขึ้นนะอย่างอื่นมันก็ปลูกบ่ขึ้น หน่อยนักที่มันจะขึ้น
โตขึ้นมาครับ
ไผขึ้นนะบ่าว
เออถ้าขึ้นมาห้วยโตโทรหา โทรศัพท์นี่โอ้
พอแหละสิลูก อืม ลูกใหญ่มาก
โอ้หางนก หางนกเพี้ยอะไรวะ มันเหมือน
ใหญ่ป่ะพี่น้อง กินสมเนาะ ค่ะ
มีหมดอันนี้นะมั้ง หมดไอ้ยังเขาเอิญ อันนะฮะหางมัน เห็นไหม
มดดำ
เออ
มันครบอ่ะ
กูว่าแล้ว
เออโอ้มดแดงก็มี
นี่สองหน่วยนะใหญ่
พอแล้ว
สองหน่วยทั้งทึง
ปลามันสุกไป การใส่
เอายังไงไป
พอแล้วเนาะ พอแล้วเลิกกินแล้วอันนี้ก็ไปตำ เอา
ขึ้นไหม
ไปขึ้น
นี่นี่มาร์คสอนเอ้ยไม่ใช่มาร์ค มาร์คแบบเขามาควงเดียวนะ
โอ้ยถือไหม
ควงเดียวทำจริง
ถือไหมช่องลูก
เอาหมวกนะไปตามกินไหมอาทิหมวกเป็นหมวกนะ
เอาอันนี้แหละไปตามเสร็จ
หมวกนะฮะ มะม่วงหมวกไข่อะ มันจะหมากอะไรหมวก
ม่วงนี่แซ่บม่วงไข่ก็แซ่บ นี่มีแต่ขี้ขนมเลยนี่พี่น้อง ขี้ขี้ต้มรีพัว ให้หน้านี่ แม่นว่าบ่เลิกได้ อันนี้น้ำไหมนี่ฮะเนาะเบิ่งเจ้าหู น้ำไม่ได้ ฝนมันหากระตกมือ สองมือ เบิ่งอีกมืออื่นถ้ามันสิตกค่ะ ไป ได้มะม่วงแล้ว เดินทางขึ้น เจองัวสามงัวก็อยู่ในคอกโอ้ยสบาย ไม่ได้ไปหา <laughs> ปกติผู้ไปหอดบ้านปักดงพอ เขียดให้บ่
พี่เทจะยังไม่เห็นนะ
อุ้ยยังอ่ะ
บ่ เฮ้ย
บ่เห็นเลย ยังบ่เห็นนะจ๊ะ
งานโทรจะบ่เห็น เมื่อกับ ถ้านั่งทานก็ถ้านั่งทานก็อัดช้ำไม่ได้อีก
เสียงยังวะ เอออันทำไปไหน
ไปชอบโต๊ะป่านี่
โทรศัพท์โตป้านี่
อืม
อ๋อแสดงว่า
เมื่อหายเลย
แสดงว่าเจ้าของเขาจะขึ้นมานี่
อืม
อาจจะอัดชามรถอัดชามได้ได้แต่กี่
ฮะ
คน เอารถอัดชามได้นะ
คืออาสามไปทางดาวมันไปได้แต่ไปทางนี้มัน มันเมื่อย
แต่ทางอันนี้เนาะ ไม่ได้ใช่ไหม
ขนาดขี่สองคนมันยังเมื่อย
เออ ช่องคนมันลังลำบาก
กูเป็นรถอันนั้นรถ
เมื่อแล้วก็ออกมาเอาไหมเฮ้ย
ถ้ารถจะไปเนี่ยมัน
ฮะ
เมื่อแล้วก็ออกมาเอาไหม
เมื่อย
โอ้
ตะเว้นกำลังตกดินพี่น้อง
ไปอยู่ไหม
แสงมันแรงนะ นี่เราเอาบักโต้นี่เบิ่งเนาะ
อืม
พอดีเราเอาไผ่นี่เอาเราเอาโต้ ผัวทางนาบาวไปหมดแล้วเห็ดมาอีกเลย ทางเฮาก็เลื่อนหน่อยนึง งัวไผ่ฮะ
ฮะ
งัวหาอยู่ฟังนาบาวหมดโอ้ พ่อแล้วบ่จึงเจ้าคนเฟืองฮะ
ฮะ ยัง
ยังวะ
สามคัน
ยังอีกชามเอาอีกชามคัน เอ๊ะ
คริงโตมาใส่
โอ้ย
เงียบช่อยหน่อย
เยอะมากเยอะมาก
ลงไปท่ามบุ
ฮะ
เขาลงไปท่ามผู้วะ
โอ้ยมาทำตายผูกัน
หมดแดงดำแดงดินนี่ค่ะค่ะ
ไปขึ้นเมื่อ
หนักมากเลยนะ
เจองัวแล้วพี่น้องเอ้ยแป๊บเดียว
หนักมากแล้วนะ
ก็ภาษาในงัวกินหลายๆเหรอ
ว้ายหมดปุ่มอยู่
ฮะ
หมดแดงมันปุ่มอยู่มันมันมีมีเกือบผูกงาเลยนะหมดแดง
อ๋อ นี่นะ มักม่วงเขาเอิ้นมักม่วงยังนะ
หมูทอ
ม่วงสอนะพี่น้อง โอ้ย ไม่ได้กินเฮงแล้วพี่น้องเอ้ยมักม่วงสอ
เอามาตาล กินมาตาล
ป้าเมฆคืองามแท้พี่น้อง โห คือเป็นอย่างสันเนาะคือสายลุงอะ พ่อแม่คืออันนั้น คือขนมมันนะพี่น้อง ขนมอ่าสายไหมเนาะ อุบับอุบับอุบับ อ่ะนี่จะรีวิวกอไผ่ กอไผ่สมัยปู่ย่าตายายปลูกไว้ นี่เนาะมีแต่ซ้ำนี่แหละกอไผ่กะมีบ่หลายเนาะเอาชันนี่แล้วต้นยางอะไรพี่น้องต้นยางนะเอาละสำหรับคลิปนี้ก็สิเดินทางเมื่อก่อนพี่น้องมาเอางัวเข้าคอกมารีวิวหน้าให้พี่น้องเบิ้งน้ำนี่ต้นยางสองอันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสบายดีค่ะเออมีแต่กิ่งไม้กิ่งตอกทางเบื้องทางสามรอบมา
เหี้ยเลย
<laughs>
โอ้แม่
ตัวนี้ก็ตัวขาวตัวใดขี่มอน
เขาเลย
ตัวขาววะอ๋อ
อันนี้มันขี่มวย
ฮะ
อันนี้มันขี่มวย
มันบ่นุ่มแมันบ่บ่นิ่มเขาเนาะ
มันกระโดดแบบกระโดดกระดากอะไรก็ไม่รู้เห็ดขึ้นมากระโดด
เหรอมันก็จะค้ากันนะที่มันก็บ่ว่านั่น อันนี้ซุปผักเลย เอาละ ต้องให้ลง อ่าอ่า เข้าไปอีกไปไหม
เขาเขากล้องแล้วนะ
อ่ะกลับมา ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ไงไปทางนี้ก็ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อนั้นรั้วพูนมันมีรั้ว ไปทางเดิมอยู่ จะแวะออกให้ไหม
ขี้เกียจ มากเลย
ไปทางนี้ก็ได้